สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ Green Monitor นะคะ ทุกๆวันศุกร์แบบนี้ 13:55 น.ทาง NBT ค่ะ คุณผู้ชมคะการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และบูรณาการขับเคลื่อนจังหวัดน่าอยู่สู่สังคมสีเขียว เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ส่งเสริมและขับเคลื่อนไปสู่เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน หรือ Green City ในระดับจังหวัดค่ะ ติดตามจากสารคดีนี้กันค่ะ
เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และผลสำเร็จในการดำเนินงานของภาคีเครือข่ายเทศบาลนำร่อง 11 แห่งทั่วประเทศ เป็นหนึ่งในแนวคิดสำคัญที่จะยกระดับและพัฒนาเทศบาลน่าอยู่ สังคมสีเขียว สู่จังหวัดน่าอยู่ หรือเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน Green City
การที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับได้ดำเนินการโครงการ เทศบาล สิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการตอบรับจากองค์กรปกครองท้องถิ่นมากมายทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับเรามองว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องของภาพรวม ทางกรมก็เลยมีโครงการทำระดับจังหวัดนะครับเรียกว่าจังหวัดน่าอยู่สู่สังคมสีเขียวนะครับซึ่งเป็นการรวมขององค์กรปกครองท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดนั้นๆในการผลักดันให้เกิดการดำเนินงานให้ของจังหวัดนั้นๆไปสู่สังคมสีเขียวนั่นก็เป็นวัตถุประสงค์
รูปแบบแนวคิดการพัฒนายกระดับการจัดการสิ่งแวดล้อมเมือง 4 พื้นที่นำร่อง จังหวัดสตูล จังหวัดสกลนคร จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดลำปาง นำไปสู่การพัฒนายกระดับเป็นจังหวัดต้นแบบเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน
เป็นเมืองที่สิ่งแวดล้อมปลอดภัยนะคะ โครงสร้างพื้นฐานครบถ้วน เป็นเมืองที่คนมีสุข นั่นคือประชาชนเองเนี่ยมีความเข้มแข็ง เป็นสังคมที่ช่วยเหลือกัน ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ก็คือเป็นเมืองที่คนในชุมชนเองเนี่ยค่ะลุกขึ้นมาจากการปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมและสุดท้ายก็คือ เป็นเมืองที่มีการบริหารจัดการที่ดี จะนำไปสู่ในเรื่องของจังหวัดน่าอยู่สู่สังคมสีเขียวได้ค่ะ
โครงการส่งเสริมและการพัฒนาสภาพแวดล้อมเมืองศูนย์กลางของจังหวัดให้เป็นเมืองน่าอยู่ 1 จังหวัด 1 เมืองน่าอยู่ สู่สังคมสีเขียว และการเป็นจังหวัดต้นแบบเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน Green City นอกจากจะเป็นแบบอย่างที่ดี ขยายผลสู่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศแล้ว ยังเป็นอีกช่องทางในการส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นต่อไป